ตามัว ตามองเห็นไม่ชัด อาจเกิดจากเบาหวานได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเกิดจากอะไรนะคะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะสำหรับวันนี้พยาบาลใส่ใจนะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับ โรคตาเบาหวานนะคะ หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่าเคยได้ยินแต่โรคเบาหวาน ไม่เคยได้ยินตาเบาหวานเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าตาเบาหวานเนี่ย เกิดจากอะไรนะคะ และมีความน่ากลัวยังไงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ บางคนมีอาการตามัวหรือว่ามองเห็นไม่ชัดนะคะ บางคนอาจจะหาวิธีแก้ไขหลายๆปัญหาแล้วนะคะ อาจจะไปตัดแว่นหยอดตานะคะ หรือว่าซื้ออาหารบำรุงสายตามารับประทานนะคะ แต่อาการตามัวเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเกิดจากสายตาสั้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเบาหวานเนี่ยสามารถทำให้เกิดตามัวได้อย่างไรนะคะ ตาเบาหวานนะคะ มักจะเกิดกับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเกิดจากการที่อินซูลินนะคะ ไม่สามารถผลิตหรือว่าผลิตได้น้อยนะคะ ส่งผลให้ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลของเรานะคะทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้นนะคะ ส่งผลให้การไหลเวียนเลือดของระบบร่างกายในส่วนต่างๆเนี่ยค่ะ ไหลเวียนไม่สะดวกนะคะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยมีอาการเปราะกรอบเปราะบางนะคะ ว่าการใช้งานได้ไม่ดีนะคะ การไหลเวียนเลือดไปบริเวณส่วนปลายเนี่ยจึงเกิดความลำบากเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเกิดการอุดตันเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นตาเบาหวานเนี่ยค่ะ เกิดจากการที่การไหลเวียนเลือดเนี่ยไม่สามารถไปเลี้ยงถึงจอประสาทตาของเราได้นะคะ หากเส้นเลือดของเราใช้ไปเป็นระยะเวลาที่มันนานมากขึ้นนะคะ คนที่เป็นเบาหวานก็จะมีน้ำตาลไปเกาะอยู่นะคะ จะส่งผลให้การไหลเวียนไม่ดีนะคะ ซึ่งดวงตาของเราเนี่ยค่ะ เส้นเลือดค่อนข้างจะเล็กมากนะคะ หากการไหลเวียนเลือดของเราไม่ดีนะคะ จะส่งผลให้การไหลเวียนเลือดไม่ถึงดวงตานะคะ ก็จะส่งผลให้จอประสาทตาของเราเนี่ยเกิดอาการเสื่อมนะคะ จุดรับภาพของเราเนี่ยมีอาการบวมได้ทำให้เรามีอาการตามองเห็นไม่ชัดนะคะ รู้สึกว่ามองไปทางไหนก็มืดมัวนะคะ หรือว่าเห็นภาพซ้อนเห็นภาพทึบๆมัวๆนะคะ หรือว่าอาจจะเห็นมีหยากไย่ลอยไปมาก็ได้ค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ เกิดจากจอประสาทตาเสื่อมนะคะ จากการที่เราเป็นเบาหวานนั่นเองค่ะ ถ้าเราปล่อยให้จอประสาทตาของเราเสื่อมเป็นเวลานานนะคะ โดยไม่มีการแก้ไขหรือรักษาใดๆนะคะ จะส่งผลให้เราในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเกิดอาการตาบอดเกิดขึ้นได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนทางตาที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ หากเราเป็นเบาหวานนะคะ แล้วสามารถคัดกรองได้รวดเร็วนะคะ มีการตรวจคัดกรองหรือว่าการรักษาได้รวดเร็ว เราจะไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนทางตาเกิดขึ้นได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่เป็นเบาหวานค่ะ ควรมีการคัดกรองนะคะ หรือว่าตรวจตาปีละ1ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการคัดกรองระบบทางตานะคะ ว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ว่าเส้นเลือดที่ตาเรายังใช้ได้ไหมนะคะ หากเราคัดกรองได้เร็วอย่างที่บอกไว้ว่าเราจะสามารถรักษาได้เร็วนะคะ ภาวะแทรกซ้อนจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ ตาเบาหวานนะคะ จะไม่ค่อยแสดงอาการให้เราเห็นนะคะ จะมีอาการแต่ละครั้งเนี่ยก็คือคนไข้จะมาที่โรงพยาบาลด้วยอาการตามัว ตามองไม่เห็น มองเห็นแล้วเป็นสีมืดทึบนะคะ หรือว่าเห็นภาพซ้อน เห็นรูปภาพเป็นรูปบิดเบี้ยวนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้ที่จะนำมาโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ถือว่ามีอาการที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ จะต้องได้รับการรักษาแล้วค่ะ วันนี้พยาบาลจะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องตรวจจอประสาทตานะคะ หรือว่าเครื่องตรวจตาเบาหวานนั่นเองนะคะ อยากให้ผู้รับบริการทุกคนนะคะ ที่เป็นโรคเบาหวานได้รับการตรวจปีละ1ครั้งนะคะ จะดูความเสื่อมของจอประสาทตาของเราค่ะ คุณหมอจะแนะนำให้คนไข้อะค่ะนำญาติมาด้วย1คนนะคะ เพราะว่าขั้นตอนในการตรวจของเราจะมีการขยายม่านตานะคะ ซึ่งการขยายม่านตาเนี่ยเราจะมีการหยอดตาเป็นเวลานานนะคะ กว่าม่านตาจะขยายเต็มที่นะคะ เราถึงจะสามารถที่จะตรวจด้วยอุปกรณ์เครื่องนี้ได้นะคะ เพื่อดูจอประสาทตาของเรานะคะ ว่ามีการเสื่อมเกิดขึ้นไหมนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราขยายม่านตาแล้วบางคนจะรู้สึกว่ามึนหัวมากเลย การมองเห็นของเราจะลดลง 3-6 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่บางคนนะคะ ต้องรอให้ยาขยายม่านตาเนี่ยค่ะ หมดฤทธิ์ไปก่อนนะคะ การมองเห็นของเราก็จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ พยาบาลจะแนะนำยังไม่ให้คนไข้ขับรถนะคะ หรือว่าให้นำแว่นตากันแดดมาด้วยนะคะ เพื่อป้องกันแดดนะ เพราะว่าเราจะมองสู้กับแสงไม่ได้ จะรู้สึกปวดตามากเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ยาขยายม่านตาค่ะ จะแนะนำให้นำแว่นตามาด้วยทุกครั้งนะคะ ที่มีการตรวจตาค่ะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะ พยาบาลจะแนะนำให้นำญาติมาด้วย1คนนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายในการเดินนะคะ ในพื้นที่ต่างระดับหรือการขับรถค่ะ พยาบาลจะแนะนำให้ ตามองเห็นปกติหรือว่ามองเห็นชัดเจนก่อนนะคะ ถึงจะเกิดการเคลื่อนไหวเพื่อไปรับยาหรือว่าปิดสิทธิการรักษาในขั้นตอนต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ พยาบาลใส่ใจนะคะ ได้มาแนะนำเกี่ยวกับ การตรวจตาเบาหวานนะคะ ถ้าเกิดเราสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารนะคะหรือว่าการควบคุมน้ำหนักตัวเองนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือว่าการรับประทานยาตามที่คุณหมอบอกมาตรวจตามนัดเนี่ยแหละค่ะ เราสามารถจะควบคุมระดับน้ำตาลของเราให้อยู่ในภาวะปกติได้นะคะ และเราสามารถจะตรวจคัดกรองดวงตาของเราได้ปีละครั้งด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าตรวจได้เร็วรักษาได้เร็วนะคะ ก็จะไม่พบภาวะแทรกซ้อนจากตาเบาหวานหรือว่าจากเบาหวานค่ะ